คิดถึงแม่
สวัสดีครับ
คืนมา
สวัสดีเพื่อนเพื่อน
น้ำตามันก็ไหล
พี่ๆทุกคนนะครับ
อยากกลับไป
ก็วันนี้ไม่มีอะไรมากครับ
ซบลงที่ตรงตักแม
วันนี้สิบสองสิงหา วัน่แม่นะครับ
ในอ้อมกอดรักจริง
ขอให้คุณแม่ ทุกๆท่าน
ที
มีความสุขความจำเริญ
่เที่ยงแท้ ในอกแม
ในหน้าที่การงานกันนะครับ
่ สุขเกินใคร
อยู่เป็นร่มโพ ร่มไทรให้ลูกๆหลานๆกันนานๆนะครับ
อีกไม่ นาน ลูกจะกลับไป
วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับลูกค้าเข้ามาติดตั้งยางใหม่นะครับ
หอบดวงใจ
โปรโมชั่นวันแม่นะครับ
เจ็บช้ำเกินท
ส่วนลดจุกๆให้เลยนะครับ
น เก็บเรื่องราว
สำหรับยางคันนี้ก็เหมือนเดิมครับผมเป็นยางไทยฟอร์จูนนะครับ
วุ่นวายสับส น
รับประกันยางโครงสร้างหนึ่งปีเต็มนะครับ
ใจที่วก วน ของคนในเมืองกรุง
ร้านผมอยู่ภูเก็ต ถลางทางไปน้ำตกโตนไทรนะครับ สอบถามได้นะครับ ขอบคุณครับ